งามมากๆงามแต่แท้ ละออจะนับ น้องระแสสัน ประโคนชัยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ P.Pattaya Channel นะครับ คลิปนี้พามาเยี่ยมเยียนบ้านนะครับนี่นะครับ อำเภอประโคนชัย อยู่มันก็เพลงจะนับเลยฝนตกหนักมากนะครับ นี่นะครับตอนเช้ามาก็ อากาศเย็นเลยนะครับเพราะว่าได้ความเย็นของน้ำเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนแถวนี้ก็น้ำโอ้โหเยอะมากๆนะครับ ตอนนี้ดินนี่อุ้มชุ่มน้ำไปเลยนะครับ นี่ต้นนี้ก็อายุ ร่วมกี่ปีแล้วตาต้นนี้100 ปีนะครับมะม่วงต้นนี้ เป็นแบบมะม่วงที่แบบบรรพบุรุษคนรุ่นก่อนๆปลูกเอาไว้ นะครับ เขียวเสวยต้นใหญ่มากนะครับ เนี่ยครับเป็นร่มเป็นเงานะครับร่วม100 ปีเลย นะ นี่นะครับ ให้ชมนะครับบ้านหลังนี้ก็ เป็นบ้านโบราณเก่าๆเลยนะครับตั้งแต่รุ่นพระบรรพบุรุษนะครับ ตอนนี้ก็ยกสูงขึ้นมาหน่อยแล้วก็แต่งได้ถุนบ้านนั่งสบายๆนี่ครับ คนรักไก่ชนนะครับมาแล้ว ตอนเช้า ก็เอาออกมา กุ๊ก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  ตื่นมันวางเต้ โอ้ยแปลว่ายังไม่ได้วาง ประมาณโตปรำไหม ปรำ อันน่าอัศไลเงินเกนุ
ดีได้จะเนี่ย
ได้สันเนียโอ้
มัน
นี่ฮะ โอ้นี่ไก่ชนไก่ชน นะ วันนี้ก็คาดว่าจะเดินทาง กลับพัทยานะครับตามกำหนดนะครับ <coughs> แต่คงไม่รีบนะครับ เพราะว่าวันนี้มีนัด กินลาบทำลาบกิน <laughs> ทำลาบกินนะครับ นี่ครับ ต้นเยอะแยะเลยนะครับ สิ่งสำคัญคือต้นนี้คือต้นมิกกี้เมาส์นี่นะครับ ต้นมิกกี้เมาส์ต้นนี้ผมปลูกเองนะครับปลูกเองนะครับ ฝีมือของพีพัทยาเองครับมิกกี้เมาส์ นี่ครับ แปลกนะครับนี่ต้นไม้ออกลูกเป็นไม้แขวนเสื้อ <laughs> อันนี้เล่นมุกตลกนะครับต้องขออภัยด้วยถ้าไม่ตลก <laughs> นี่นะโอ้ยนี่ต้นนี้ โอ้ย ถ้าไม่เกินความสามารถก็จะเด็ดกิ่งไปนะครับ ใบ แตกใหม่นะครับใบใหญ่ด้วยนะครับ โอ้นี่ครับ ใบตรงใบเตยมีหมดเลยนะครับ นี่ครับปลูก ที่มันเราทำรับประทานได้นะครับนี่ใบเตยกำลังงาม ใบเตยชอบที่ชื้นๆนะครับ อย่างเงี้ยโอ้เหมาะมากเลยนะครับ นะ โอ้ เนี่ยอย่าให้เห็นอย่าให้ชมเนี่ยนะครับ ผักแพ้ว โอ้โห แบบงามมากๆนะครับ งามจนกระทั่งว่าเก็บขายนะครับเนี่ยนะครับใครๆมาไปมาก็รุยแล้วต้องหาผักแพ้วต้องมาบ้านนี้นะครับ บ้านแม่ปลัดนะครับว่าอย่างนั้นนะครับปลัดปานนะฮะ นี่ครับ กุ้ยช่าย โอ้สวยนะครับสวยกุ้ยช่ายนะครับแล้วก็นี่ก็ผักชีใบหยักนะ เห็นไหมครับ
บนหัวน่ะทายย่างลวดละลูก
นี่ อีกต้นนี้ เขาบอกว่าเป็นทองหลางไร้หนามนะครับ สำหรับจิ้มแหนมสดนะครับเนี่ยทองหลางไร้หนามนะครับ เห็นไหมครับโอ้
โอ้จั่วลาจั่วเปลียยังไง
ใบเชื้อพลูครับนี่ครับ
เนี่ยแต่มือมองข้ามเบีย
นี่สมุนไพรนั่นเลยนะครับเนี่ย <coughs> ใบเชื้อพลูนะครับ ปลูกไว้หน้าบ้านนะ แล้วไก่ก็ออกมาสู่ ภายนอกนะครับ ตอนกลางคืนก็ต้องเก็บไว้ในหลังคาใต้หลังคานะครับเช้าก็ออกมา นี่ ไก่ชนนะครับ เลี้ยงเพื่อความบันเทิงนะครับ นี่นกก็มาแล้วนี่นกพิราบ <laughs> สะอาดสะอ้านครับเป็นบ้านน่ามองไปเลย ลูกเดินบิณฑบาตให้ลุง อ๋อมาทุกเช้าไหม รอพระเดินบิณฑบาตอยู่นะครับ มาชมอีกบ้านหลังหนึ่งนะครับทางนี้ก็ บ้านลุงพลนะครับ เป็นน้องของแม่ยายผมนะครับนี่ก็ปลูกต้นไม้ ได้สวยจริงๆนะครับนี่นะครับ นี่ครับอันนี้ก็มะม่วงน้ำดอกไม้นี่ครับ พูดผิดผิดถูกถูกเขายังไม่ตื่นนอนตอนนี้ก็6 โมงเช้า บ้านนี้ก็เป็นบ้านน่ามองนะครับเจ้าของบ้านตื่นมาก็ กวาดบ้านนะครับบ้านญาติพี่น้องกันนะครับ นี่ฮะ บ้านนี้ก็น่ามองมากๆนะครับ เดินออกมาจากบ้านก็ประมาณสัก 200-300 เมตรได้นะครับ ก็จะเป็นหนองระแสสันนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปชมนะครับ บรรยากาศเช้าๆงี้ก็น่าออกกำลังกาย นะครับ นี่ข้างหน้านี่ก็จะเป็นสี่แยกแล้วนะครับ ฝนเพิ่งตกหนักเมื่อคืนนี้นะครับ เสียง ธรรมชาติ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ พอเดินมาถึงนี่ก็ จะเป็นสนามฟุตซอล สนามบาส <laughs> มันแบบได้เป็นได้หลายอย่างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็บาสก็ไม่ให้เล่นกันนะครับทุกวันนี้เป็นฟุตซอลนะครับ นี่ครับสนามฟุตซอลนะครับ สนามริมบึงว่าอย่างนั้นนะครับ ของเทศบาลตำบลประโคนชัย <coughs> นี่ครับทุกเช้าทุกคนตื่นมาก็ บาส บาสแต่เช้าบาส เพื่อนผมฮะ ทั้งเพื่อนทั้งญาตินะครับ มีร้าน ขายของอยู่หน้านี้เลยหน้าสนาม มัน แต่บอรับบังเลย อ๋อโอเคโอเคนะครับอุดหนุนได้นะครับเนี่ยครับ <coughs> เมื่อวานปีเป็นไงฮะ <coughs> นี่ อากาศสดชื่นมากๆครับพา เพื่อนๆเดินสูดอากาศริม <coughs> มาดูบรรยากาศ ที่อุทยานน้ำหนองระแสสันกันสักหน่อยนะครับ อย่ารถสีเขียวเนาะ <laughs> ตอดลวด นี่ครับ กำหนดเวลาเปิดปิด สนามกีฬาเทศบาลตำบลประโคนชัย ก็เปิด 6 โมงเช้าปิด 3 ทุ่มนะครับ สนามนี้ก็ พีศศลักษณ์ไหประโคนนะครับ เมื่อก่อนก็เล่นอยู่สนามนี้นะครับ มาแข่ง ตอนที่ยังไม่เข้าสังกัดสโมสรนะครับ จุดกำเนิดของพีศศลักษณ์ ก็เคยมาเจอพีศศลักษณ์ที่สนามนี้แหละครับผม กา กา บินไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า ออกกำลังกายดีมากๆเลยเนี่ยรักสุขภาพ
คุณยายมาแล้วยังคะ
<laughs> มาแล้วจ้ะ
แล้วมายังไง มาถึง
เดินมาครับ
เดินมา แล้วไหนรองเท้าวิ่งล่ะ
อ๋อ ไม่ได้อยู่ในรถครับ
ทำไมไม่เอามาวิ่ง
คนนี้ทำไมงามแท้
งามเหรอเนาะ
ใช่
สีค่ะ สีเสื้อ
ใช่สี
สวยค่ะ
เสื้อ บอกแล้วต้องเจอเพื่อนผมนะครับ เนี่ย ทางนี้ก็พี่นะครับ เนี่ยเห็นนะสวยงามตามท้องเรื่อง
สวยงาม
ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปเช้าๆของ ช่อง P.Pattaya Channel เนาะ สิ่งสำคัญนะครับ ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพิ่มเติมนะครับ ในการที่ ชมช่องนะครับ จะขอบพระคุณมากๆ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ